หลายปีที่ผ่านมา ปีไหนไม่รู้อ่ะ ผมเจอเรื่องหนักๆในชีวิตมามากมาย เริ่มต้นที่ฤดูฝน ฤดูฝนนั้นฝนตกหนักมาก หนักมากจริงๆนะ นี่บ้านผม และน้ำอ่ะ ค่อยๆท่วมขึ้นมา ผมนึกว่าผมจะไม่รอดแล้ว แต่ผมกลับรอด ฤดูฝนนั้น ผมเลยไม่ตาย มาที่ฤดูหนาว ฤดูหนาวนั้น หนาวมาก อุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ฟาเรนไฮต์และเซลเซียส หิมะตกหนักมาก หนาว หนาวมากจริงๆ แต่ว่าฤดูหนาวนั้น ผมก็ไม่ตาย แต่ว่าฤดูร้อนเนี่ย อากาศดีมาก แสงสวย อยากถ่ายรูป แต่เพียงผมยืน แล้วผมก็มองท้องฟ้า มันกลับไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่า ขาดเธอ เฮอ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  มันทำให้ฤดูร้อนนี้ ผมตาย